รายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อย่าจนความคิด
ครับ ใช่
แล้วท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่พิสูจน์แล้วว่าเขาไม่เคยจนความคิด
ครับ
ก้าวเข้ามาสู่ในธุรกิจ SUCCESSMORE แล้วนะปัจจุบันนี้เป็นตำแหน่ง Blue Diamond
ใช่แล้ว
ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย ให้ตัวของท่านเองมาเล่ากันดีกว่าว่าก้าวทุกก้าวของท่านเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังให้กับ Blue Diamond คุณกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะตกต่ำดับค่าอย่าท้อแท้ จะอ่อนแอเหนื่อยล้าอย่าสิ้นหวัง แม้วันนี้แรงถอยด้อยกำลัง ชีวิตยังคงอยู่ก้าวต่อไปและกัญญารัตน์ เกตพิบูลสวัสดีค่ะ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำ
กล่าวสวัสดีนะคะ ประธานคุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ ซี อี โอ นพกฤษนิธิเลิศวิจิตรตลอดจนสมาชิก SUCCESSMORE ทุกท่านที่มีความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ใครอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างคะ และใครเชื่อว่าเรานี่แหละจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจากธุรกิจ SUCCESSMORE แน่นอนขอมือหน่อยค่ะอ่านะคะก็บอกว่าธุรกิจนี้นะคะ เชื่อน้อยก็ได้น้อย เชื่อมากก็ได้มาก แต่ถ้าเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะอ่านะคะก็นะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ จะพูดได้ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ และเป็นโค้ชตลอดเส้นทางที่ดีเสมอมา ขอบคุณพี่แทนวรชัยอ่อนทรัพย์ค่ะ และแบบอย่างที่ดีนะคะ มีค่ามากกว่าคำสอน upline สูงในสายงานนะคะ คุณอ๊อฟทัชพันธ์และคุณพัฒนาคาอัครบดินทร์ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไงนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กันเลยเพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังแค่นี้เองเหรอคะ โอ้ อย่างนี้สินะคะ ก็เล็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความฝันตั้งแต่เด็กค่ะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เล็กนะคะ ก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ดีพร้อม เล็กนะคะ เรียนจบแค่ชั้นป หก เท่านั้นเอง เกิดมาในครอบครัวที่เล็กก็เห็นแม่เป็นกรรมกรก่อสร้าง เลี้ยงเล็กมาตลอด เติบโตมาแบบนี้ แต่เล็กก็มีความฝันนะคะ เล็กโตมาแล้วเล็กก็ทำอะไรล่ะคะ จบป หก เล็กก็ทำงานก่อสร้างเพื่อหาเลี้ยงชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบค่ะว่าจะทำให้ชีวิตเล็กดีขึ้น เล็กนะคะ ก็ทำงานโรงงานค่ะ เปลี่ยนงานใหม่ ทำงานโรงงานหวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตต้องดีกว่าเดิม แต่มันก็ไม่ใช่อะค่ะ มันก็ไม่ตอบโจทย์ความฝัน เล็กไม่ได้ว่าโรงงานมันไม่ดีนะคะ แต่มันไม่สามารถตอบโจทย์ความฝันที่เล็กต้องการได้ เล็กค้นหาเครื่องมือตัวใหม่ค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นต่อไป เล็กตัดสินใจนะคะ ประกอบกิจการส่วนตัวค่ะ เป็นแม่ค้าขายปอเปี๊ยะทอดตามตลาดนัด หวังว่าอาชีพนี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเล็กได้ตามความฝันที่เล็กมี เล็กขายของมาทั้งหมด แปด ปีเต็มๆค่ะ สู้ขยันสุดๆ ธุรกิจนี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความฝันเล็กเลยค่ะ ยิ่งทำเล็กยิ่งตกต่ำ แย่ ท้อมากๆ แต่เล็กก็ยังมองหาว่างานอะไรนะคะ ที่จะสามารถทำให้เล็กเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เล็กเป็นคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ เล็กๆชอบคำหนึ่งมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย คนที่ไม่ให้โอกาสเราอะเท่ากับไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองอะค่ะ เล็กก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ไหนใครมีความฝันแบบเล็กมั้งคะ เยอะมากนะคะ ที่มีความฝันแบบเล็กนะคะ อ่า นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากฟังนิทานไหมคะ ไม่รู้ว่าอยากฟังไม่อยากฟังแต่เล็กอยากเล่าอะค่ะ นะคะ ก็มีชายอยู่สามคนนะคะ คนแรกชื่อว่านายเอ เป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะ ทั้งสามคนนี้ นายเอเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะคะ เขาก็เก็บเงินจนเขาสามารถที่กำลังจะทำปั๊มน้ำมันได้แล้ว กำลังนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำ ส่วนนายบีก็มีความฝันแล้วก็เก็บเงินทำงานมาทั้งชีวิต เพื่ออยากจะมีร้านไอศกรีมสักร้านหนึ่ง แต่นายซีค่ะ เป็นคนที่ไม่เคยมีความฝันอะไรเลย ทั้งสามคนมาเจอกัน นาย A กับนาย บี ก็คุยให้นาย ซีฟังว่าเรากำลังจะเปิดเปิดกิจการเป็นของตัวเอง นาย ซีก็ทักเพื่อนว่าเนี่ยทั้งชีวิตเราได้แต่ทำงาน เรายังไม่ได้เที่ยวเลยนะ ถ้านายทั้งสองคนเนี่ย ถ้าเองทั้งสองคนเปิดร้านเนี่ย จะไม่มีเวลาท่องเที่ยวแล้วนะ ข้าแนะนำว่าไปเที่ยวกันก่อน หลังจากนั้นทั้งสามคนนะคะ ก็เดินทางไปเที่ยวโดยทางเรือนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศโดยทางเรือ แต่โชคร้ายค่ะ ทั้งสามคนระหว่างเดินทางท่องเที่ยว ได้เจอกับพายุเกค่ะ รู้จักพายุเกไหมคะ ดังมากๆเลย เกที่เอ่อพายุเกก็จะไม่ใช่ผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงอะค่ะ อ่านะคะก็พายุเกนะคะ ก็ซัดนะคะ เรือลำนี้แตกค่ะ โชคร้ายมาก ทั้งสองทั้งสามคนก็นะคะ คว้าเขาเรียกว่าขอนไม้นะคะ ลอยอยู่กลางทะเลถึงสามวันสองคืนด้วยกันนะคะ ไม่ได้กินข้าวหิวหิวมากๆ ปรากฏว่าเขาไปติดอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเกาะร้าง ทำให้ไม่มีอาหารไม่มีคนเลยนะคะ อยู่บนนั้นไม่มีไม่มีคนอยู่บนเกาะเลย ทั้งสามคนก็มองขึ้นไปเห็นต้นมะพร้าว ก็ก็คุยกันว่าเราจะต้องเอามะพร้าวเนี่ยมากิน เขาก็ช่วยกันปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ช่วยกันเอามือถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะ แขวกแขวกแขวกเด็ดมะพร้าว หลังจากที่ควันมันหลุดแล้วอะค่ะ บิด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 หลังจากนั้นมะพร้าวหลุดจากมือทั้งสามคน แล้วก็ตกแง วตุบค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ มะพร้าวแตกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มะพร้าวแตกค่ะ หลังจากนั้นน้ำมะพร้าวไหลออกหมดแล้ว มียักษ์ตนหนึ่งค่ะออกมาจากลูกมะพร้าว เคยได้ยินตะเกียงวิเศษไหมคะ ออกมาแล้วก็มาให้พรนะคะอ่านะยักษ์ตนนี้ก็ออกมาปกติก็จะเจอนายแค่คนเดียว แล้วก็จะให้พรสามประการ แต่ครั้งนี้เจอสามคนก็เลยไหวพริบฉลาดมากเลยยักษ์ตนนี้นะคะ ก็บอกว่างั้นให้คนละข้อก็แล้วกัน อยากได้อะไรบอกข้า เดี๋ยวข้าจะตอบแทนให้ นายเอนะคะ ก็บอกว่าอยากเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน ยักษ์ก็บอกได้ครับเจ้านาย ก็เสกนายเอนะคะ ไปเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันทันทีค่ะ เหลือใครคะ เหลือในบีค่ะ ในบีว่าเฮ้ยจริงดีว่าเนี่ยของจริงเลย งั้นข้าขอมั่งขอมั่ง ในบีนะคะก็ขอว่าข้าเนี่ยอยากเป็นเจ้าของร้านไอศครีมเนี่ย ขอใกล้ๆปั๊มน้ำมันในเอก็แล้วกัน หลังจากนั้นยักษ์นะก็เสกในบีนะคะไปเป็นเจ้าของร้านไอศกรีมอย่างที่เขาใฝ่ฝันค่ะ เหลือใครคะ ในซี ในซีเป็นคนที่ไม่เคยมีความฝันอยู่แล้ว พอยักษ์ถามว่าอยากได้อะไร ในซีไม่สามารถตอบได้ รู้แต่ว่าที่นี่เนี่ยอากาศก็ดีนะ ผลหมากรากไม้ก็เยอะ แต่เสียอย่างเดียวที่ไม่มีคนอยู่บนเกาะนี้เลย ข้าขอให้ใน เอ กับใน บี กลับมาอยู่กับข้าที่เกาะนี้ นิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าคบเพื่อนที่ไม่มีความฝันชีวิตเราเป็นอันตรายมากค่ะ อ่า เล็กนะคะ พอเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วนะคะ เล็กได้รับโอกาสแล้วเนี่ย เชื่อไหมคะ ตั้งแต่เล็กได้ฟังโอกาสของธุรกิจ SUCCESSMORE เล็กเชื่อมั่นตั้งแต่วันแรกค่ะ ว่าความฝันเล็กจะเป็นจริงได้จากธุรกิจ SUCCESSMORE เล็กลงมือทำทันทีตั้งแต่วันแรกค่ะ จนถึงวันนี้ ปัจจุบันเล็กทำธุรกิจนี้มาทั้งหมด สาม ปีเศษแล้วค่ะ และดำรงตำแหน่งปัจจุบันอยู่ที่ตำแหน่ง Blue Diamond ที่มีรายได้ถึง แปดแสน บาทต่อเดือนค่ะ เล็กไม่ได้เก่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ แต่เล็กใช้ระบบ เอส แอล เอ ค่ะ ทีมงานเล็กก็ใช้ระบบ เอส แอล เอ จนทำให้พวกเราประสบความสำเร็จกันอย่างมากมายและเติบโตค่ะ เพราะเรารู้นะคะว่าระบบนี้นะคะจะสามารถพาเราไปประสบความสำเร็จได้ เรียกว่าเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจให้กับเราอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เล็กเนี่ยไม่เก่งไม่มีความรู้ แต่เล็กได้เข้านะคะ ระบบ เอส แอล เอ แล้วสามารถที่จะพัฒนาตนเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ วันนี้ค่ะ รายได้ที่เล็กได้เดือนละ แปดแสน บาทต่อเดือนเนี่ย มันเป็นแค่ปลายทางค่ะ ที่เล็กได้ แต่รู้ไหมคะว่าระหว่างทาง เล็กต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหามากมาย เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เจออะไรบ้างคะ อุปสรรค ไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีรายชื่อ รอยยิ้มมุมปากเพื่อน คำดูถูกค่ะ ผี SUCCESSMORE เข้าสิง เจอไหมคะ เล็กก็เชื่อว่าทุกคนต้องเจอแบบที่เล็กเจอเช่นเดียวกัน คุณก็เจอค่ะ เล็กเข้าใจ แล้วไงล่ะคะ ต่อให้คุณไม่เจออุปสรรค ต่อให้คุณมาทำ SUCCESSMORE แล้วคุณคุณไม่ทำ SUCCESSMORE คุณก็เจออุปสรรคปัญหากับชีวิตเดิมๆที่คุณมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ คุณไม่ได้จนตอนมาทำ SUCCESSMORE นะ แต่คุณจนก่อนทำ SUCCESSMORE นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เล็กก็ไม่สนใจคำปฏิเสธ เล็กก้าวนะคะ เขาเรียกว่าเดินหน้าต่อไป เล็กไม่สนค่ะ ว่ามันจะเป็นธุรกิจเครือข่าย หรือมันจะชื่อตำแหน่งผู้จัดการดีๆ ยักษ์ใหญ่ แล้วมีนามบัตรติดแจกชาวบ้านว่าฉันโก้ ฉันหรู ฉันดูดี บางคนบอกธุรกิจนี้มันไม่เท่ ไม่อยากทำ ไม่โก้ แล้วไงเออมันไม่เท่ถูกไหมคะ บางคนจะบอกแบบนี้ แต่เล็กเชื่อค่ะ ว่าทุกๆอาชีพอะตอนทำอะตอนสร้างชีวิตอะมันไม่เท่หรอกค่ะ SUCCESSMORE อะตอนทำอะมันไม่เท่หรอก แต่เวลาที่มันสำเร็จแล้วมันโคตรเท่เลย เล็กนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหาและคิดว่าอุปสรรคเป็นแค่บททดสอบค่ะ สิ่งที่เล็กต้องเจอในธุรกิจนี้มีอะไรอีก มีอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากนี้เลย อะไรบ้างคะ ชวนแล้วไม่มา มาแล้วไม่ฟัง ฟังแล้วไม่สมัคร สมัครแล้วไม่ทำ ทำแล้วไม่ทน สำคัญคุณทนได้ไหมอะ คุณอดทนพอที่จะเป็นตำแหน่ง Diamond Blue Diamond ได้หรือเปล่าคะ อุปสรรคเป็นแค่บททดสอบค่ะ ว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านไปเจอความสำเร็จได้ไหม คุณเหมาะสมกับความสำเร็จนั้นไหม คุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากได้นะคะ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรต่างหากล่ะค่ะ เล็กเชื่อค่ะ ว่าบางครั้งทุกท่านก็ท้อ เล็กก็เป็นค่ะ หัวใจก็เป็นเลือดเนื้อเหมือนกัน ท้อ อ่อนแรง เหนื่อยล้า วันนี้ค่ะ ทุกท่านเคยเจอบุคคลท่านนี้ไหมคะ บุคคลท่านนี้ทำงานหนักมาโดยตลอดทุกวันตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปี ท่านทรงทำงานหนัก บุกป่าฝ่าดง ไปทุกแห่งทุกหนที่เป็นป่ารกร้าง ท่านไม่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหา ท่านทำให้ประชาชนของท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พ่อค่ะ เหนื่อยค่ะ เพราะท่านมีเราไงคะ แต่พวกเราอ่ะเหนื่อยง่ายท้อง่าย เพราะยังมีพ่อแม่ไง แต่พ่อแม่เหนื่อยยากสู้เพราะมีเราไงคะ นี่คือแบบอย่างนะคะที่ประจักษ์ชัดที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าท่านทำเพื่อพวกเราทั้งๆที่ท่านไม่ทำก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรท่านเลยแต่ทำไมล่ะคะเพราะท่านรักค่ะท่านยอมค่ะเสียสละค่ะเพื่อประเทศชาติเพื่อส่วนรวมค่ะ อีกสองท่านค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ทุกคนคงรับรู้ คุณหมอสิทธวีและอาจารย์นพ ที่ยอมเสียสละสร้างธุรกิจ SUCCESSMORE ให้พวกเรา ทำนะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลที่จะทำ SUCCESSMORE ให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น เรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ แต่ท่านคิดใหญ่ ท่านทำเพื่อส่วนรวมท่านอยากให้ชีวิตคนซักคน SUCCESSMORE หรือชีวิตของคนไทยอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นไงคะ เราเหนื่อยเราหนักเหมือนท่านไหมคะเล็กไปออฟฟิศเล็กไม่เคยไม่เคยเห็นคุณหมอและอาจารย์นบเลยถ้าถ้าไม่เห็นก็คือไปทำงาน คือเราอ่ะแค่สปอนเซอร์อ่ะแค่เขียนแผนอ่ะสามคนไม่เอาทำไมท้อง่ายจังเลยอ่ะ ดูท่านทั้งสองเป็นแบบอย่างนะคะเวลาที่ทุกท่านท้อคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้มองที่ปัญหาค่ะ เขามองที่โอกาสค่ะเพราะนั้นอย่าโฟกัสนะคะที่ปัญหาให้มองที่โอกาสค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะอยากฟังนิทานไหมคะ เหมือนเดิมค่ะท่านไม่อยากฟังแต่เล็กก็อยากจะเล่า นะคะนิทานเรื่องนี้นะคะพระราชากับมหาดเล็กมหาดเล็กเป็นคนสนิทของพระราชามากๆแต่มหาดเล็กคนนี้นะคะก็มีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะคะว่า ดีพะยะค่ะ ติดปากคำนี้มากวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในบ้านเมืองขึ้นมาน้ำท่วมเมืองประชาชนเดือดร้อนมากๆพระราชาก็ปรึกษามหาดเล็กคนสนิทว่าเนี่ยน้ำท่วมเมืองแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีเนี่ยน้ำท่วมประชาชนเดือดร้อนแล้วมหาดเล็ก มหาดเล็กก็ตอบพระราชาว่า ดีพะยะค่ะ เอ้า ดียังไงเนี่ยน้ำท่วมเมืองประชาชนเดือดร้อนท่านยังว่าดีอีกเหรอก็ดีไงพะยะค่ะเพราะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันท่วมแล้วก็กั้นเขื่อนแล้วก็ทำฝายกั้นน้ำพอปีหน้ามาน้ำก็จะไม่ท่วมอีกไงพะยะค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะต่อมาเกิดกบฏชิงราชบัลลังก์นะเข้าโจมตีเมืองนะพระราชาก็ตกใจก็มหาดเล็กเนี่ยกบฏชิงราชบัลลังก์แล้วเนี่ยประชิดตัวข้าแล้วนะพระมหาดเล็กก็ตอบพระราชาว่า ดีพะยะค่ะ อ้าวดียังไงกูจะตายหาแล้วมึงยังว่าดีอีกเหรอ ก็ดีไงพะยะค่ะเราจะได้รู้ว่าใครคิดทรยศและเป็นกบฏกับบ้านเมืองเราก็ได้กำจัดมันออกไปไงพะยะค่ะ อีกเดือนหนึ่งถัดมาอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะพระราชาก็กำลังจะออกไปล่าสัตว์ ระหว่างทรงระหว่างเปลี่ยนชุดทรงชุดใหม่เป็นชุดธรรมะทแมงเนี่ยนะคะก็ดาบของพระราชาที่แขวนอยู่ที่เอวเนี่ยค่ะก็หลุดหล่นลงค่ะแต่หล่นลงใกล้พื้นใกล้ตัวมากๆเลย หล่นลงไปตัดนิ้วก้อยของพระราชาขาดค่ะเลือดกระสาดเลย ก็พระราชาก็ร้องโอ๊ยนะ นิ้วก้อยข้าขาดแล้วนะตกใจมากบอกมหาดเล็กมหาดเล็กก็บอกว่าดีพะยะค่ะ พระราชาโกรธมากๆมึงว่ากูดีได้ไงเนี่ยกูพิการมึงว่าดีเหรอเนี่ยโกรธมากสั่งทหารจับมหาดเล็กไปขังคุกเดี๋ยวข้ากลับมาจากล่าสัตว์ข้าจะทำโทษมัน หลังจากนั้นมหาดเล็กก็โดนจับไปขังคุกแล้วพระราชากับคณะนะคะก็ออกไปล่าสัตว์ แต่โชคร้ายไปเจอกับเผ่ากินคนค่ะ ก็เผ่ากินคนก็จับทหารจับพระราชานะคะแล้วก็จับต้มกินทีละคนทีละคนทีละคนจนคนสุดท้ายคือพระราชา ระหว่างแขวนนะคะขาห้อยตองแตงอยู่เนี่ยก็กำลังจะจุ่มลงต้มน้ำละพอดีตาเอ่อพอดี เผ่ากินคนมองไปเห็นนะนิ้วเท้าทำไมมีเก้านิ้วเฮ้ยนี่ไม่ครบนี่หว่าก็ไปถามหัวหน้าเผ่าเลยเนี่ยมีแค่เก้านิ้วอ่ะท่านแบบเนี้ยเราจะต้มกินเหรอ อ่ะ หัวหน้าเผ่าก็ตอบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นกาลกินีถ้ากินไปนะชิบหายแน่นอนบ้านเมืองเราเอาไปปล่อยนอกเมืองเลย หลังจากนั้นพระราชาก็ออกไปนอกเมืองแล้วรอดค่ะแล้วก็กลับมาที่วังกลับมาที่วังได้ก็มาขอโทษมหาดเล็กข้าขอโทษนะที่ข้าขังเจ้าข้าขอโทษขอโทษขอโทษ มหาดเล็กก็ตอบว่า ดีพะยะค่ะ เอ้าเจ้าไม่โกรธข้าเหรอที่ข้าขังเจ้าไว้ ก็ดีไงพะยะค่ะถ้าท่านไม่จับข้าไว้ข้าคงถูกต้มกินไปนานแล้ว เห็นไหมคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ดีเสมอถูกไหมคะอ่าเพราะอุปสรรคมันคือบทเรียนของเราต่อไปนี้นัดคนแล้วไม่มาพูดว่า มาเราไม่สนใจ ที่จอดรถเต็ม ดีพะยะค่ะนะคะ โฟกัสที่เป้าหมายไม่ใช่ปัญหาจริงไหมคะเราคนสำเร็จเราต้องโฟกัสที่เป้าหมายนะคะไม่ใช่ปัญหา วันนี้ค่ะ เล็กนะคะ ตำมาใหม่ๆเนี่ยจำได้เลย ไม่มีเงินจนมากขายปอเปี๊ยะไปหาออเดอร์ปิด X ไปเชื่อไหมคะว่ากลัวจะไม่ทันหกสิบวันเล็กปิด X ได้วันที่หกสิบนะคะ ไม่มีตังค์เลยแต่พยายามค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเล็กโฟกัสที่เป้าหมายค่ะ เงินน่ะยิ่งไม่มีอ่ะบางคนอาจจะเอาข้ออ้างคำว่าไม่มีเงินมาเป็นอุปสรรคมาเป็นปัญหาที่ไม่ทำธุรกิจนี้แต่เล็กเอามาเป็นเหตุผลที่ต้องทำต่างหากละคะ ยิ่งไม่มีเงินน่ะยิ่งต้องทำถูกไหมอยู่ที่เรามองยังไงค่ะเล็กทำค่ะปิด X ได้ปัจจุบันจากคนไม่มีเงินปิด X ปัจจุบันขับเบนซ์จอดอยู่ข้างหน้าค่ะ พอเล็กโฟกัสที่เป้าหมายไม่ใช่ปัญหา อีกท่านหนึ่งค่ะ พี่ปลาค่ะ ช่วงใหม่ๆเล็กจำได้แม่นเลย สามีไม่เห็นด้วยครอบครัวไม่เห็นด้วยที่ทำธุรกิจนี้แต่พี่ปาทำทั้งๆที่มีปัญหาเพราะเขาเห็นค่ะว่า SUCCESSMORE จะตอบโจทย์ชีวิตเขายังไงปัจจุบันพี่ปาเป็น Diamond มีรายได้ ห้าแสน บาทต่อเดือนตบมือให้พี่ปาหน่อยค่ะ เพราะเขาโฟกัสที่เป้าหมายค่ะไม่ใช่ปัญหา อีกคนนึงนะคะคนนี้น่าสนใจมากเป็นคุณครูสอนดนตรีแต่คุณครูก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้หาเงินไม่พอค่าเช่าเศรษฐกิจไม่ดีก็มีปัญหาครูคนนี้ค่ะพี่นัทนะคะระหว่างวันไหนที่เล็กๆเห็นประจำเลยนะคะ วันไหนที่เขามีสอนเขาจะสอนนักเรียนพอชั่วโมงว่างเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ค่ะมาที่ออฟฟิศเพื่อสอนงานเพื่อสปอนเซอร์บางครั้งสปอนเซอร์เสร็จสอนงานเสร็จกลับไปสอนดนตรีอีกแล้วก็กลับมาเรียนรู้อีกทำแบบนี้ไม่เคยขาดเลยค่ะทำอย่างต่อเนื่องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพราะพี่นัทเห็นโอกาสว่า SUCCESSMORE จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขายังไงปัจจุบันเป็นตำแหน่งแพลตินัมที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะเล็กจำได้แม่นเลยพี่เริ่มค่ะเป็นแม่ค้าขายเกาเหลาเลือดหมูทำเกือบทั้งวันทั้งคืนนอนวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันที่เล็กเห็นแล้วก็คุกคีเขามาโดยตลอด นอนน้อยมากๆพักผ่อนน้อยมากๆแต่เขาสู้เมื่อเขาเห็นกับโอกาส SUCCESSMORE ว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ เล็กเห็นภาพนี้นะคะ เล็กร้องไห้เลยอะ ทำไมเขาสู้ขนาดนี้คะเล็กรู้เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จวันนี้เล็กจำได้เป็นวันที่พี่เริ่มนะคะเกือบสิ้นเดือนแล้วก็จะเอาแพลตินัมให้ได้เขาสู้ค่ะเขาทำงานจนหลับคา โทรศัพท์เขาแบบนี้ค่ะ เพราะเขาสู้ฮะวันนี้เขาจึงเป็นตำแหน่งแพลตินัมที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ เห็นไหมคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จโฟกัสที่เป้าหมายค่ะไม่ใช่ปัญหาคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำโอกาสนี้ให้เหมือนกับโอกาสสุดท้ายของชีวิตค่ะ วันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ ท่านเชื่อไหมคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ สิบสองเดือน เดือนสิบเอ็ด ท่านเชื่อไหมคะว่าวันนี้สิบสองเดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดมันจะไม่กลับมาอีกอะค่ะ เพราะทุกๆวันมันคือวันสุดท้ายของชีวิตไงคะ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จ ทำไมคุณไม่ทำ SUCCESSMORE ให้เหมือนโอกาสสุดท้ายของชีวิตล่ะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจทำถ้าคุณจะตัดสินใจสำเร็จกับ SUCCESSMORE ทำไมคุณไม่ทำมันวันนี้ล่ะคะ ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะไม่ใช่มะรืนนี้ ไม่ใช่ปีหน้าแต่คนสำเร็จต้องทำเดี๋ยวนี้ค่ะ อ่ะอันนี้เรื่องจริงแล้วนะคะเรื่องสุดท้ายองค์การนาซาทำเกี่ยวกับอะไรคะองค์การนาซา กระสวยอวกาศนะคะสำรวจต่างๆเนี่ยขึ้นไปสำรวจว่าสำรวจโลกสำรวจต่างๆนะคะแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะเป็นเรื่องจริงเลย เขาเนี่ยจะเอายานอวกาศขึ้นไปเนี่ยทำยานหมดแล้วนะทำที่จอดเรียบร้อยแล้วว่าจะทำยังไงแต่ปัญหาขององค์การนาซาคือว่าปากกาค่ะมันเขียนไม่ออก เวลาปากกาที่มันเขียนออกเพราะมันมีแรงโน้มถ่วงถูกไหมคะมันขีดเขียนได้หมึกมันไหลแต่เมื่อมันขึ้นไปที่อวกาศแล้วเนี่ยมันเขียนไม่ได้จึงทำให้เขานะคิดค้นวิจัยหมดเงินไปเยอะมากๆวิจัยอยู่นั่นแหละนะคะเรียกว่าหมดเงินหลายร้อยล้านเลยก็มีหัวหน้าวิศวกรคนหนึ่งนะคะก็เอาเรื่องนี้ค่ะกลับมากลับมาคิด กลับมาคิดต่อเอ่อกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยภรรยาของเขาก็เห็นเขาหงุดหงิดแล้วก็ก็เลยถามสามีว่า คุณเป็นอะไร เขาก็โมโหมากๆเขาบอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเนี่ยหงุดหงิดหมดเงินไปหลายร้อยล้านแล้วกับอีการคิดเนี่ยปากกามันเขียนไม่ออกเนี่ยไม่รู้จะทำไงคิดจนปวดหัวแล้วเนี่ย ภรรยา ก็หันมาบอกกับสามีว่า เอ้า ก็ปากกามันเขียนไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ใช้ดินสอล่ะ บางครั้ง เราตั้งคำถามกับชีวิตผิดค่ะ บางครั้งเราโฟกัสผิดค่ะ บางครั้งเรามุ่งจุดสนใจผิดค่ะ คุณจะแคร์เหรอคะ ว่ามันจะเป็นปากกาหรือดินสอ คุณจะแคร์เหรอคะว่ามันจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานผู้จัดการบริษัทหรือว่า SUCCESSMORE ถ้าธุรกิจนี้ มันสร้างชีวิตคุณได้มันเขียนบทชีวิตคุณได้คุณแคร์มันทำไมคะ ฟ้าไม่ได้กำหนดหรอกค่ะ คุณน่ะคนกำหนดคุณคือคนเขียนบทชีวิตตัวเองเล่นเองแสดงเอง อย่าให้ใครมาขีดมาเขียนอนาคตของคุณค่ะ อย่าให้ความจนในอดีตความผิดหวังในอดีตมาขีดมาเขียนอนาคตครอบครัวคุณค่ะทำต่อไปค่ะสู้ต่อไปเขียนแผนต่อไป ทุกๆความพยายามที่มันยังไม่ส่งผล ไม่ได้เรียกว่าความล้มเหลวนะคะ แต่แค่ความพยายามนั้นมันยังไม่ส่งดอกออกผลเท่านั้นเอง ทำต่อไปค่ะ เขียนแผนต่อไป สปอนเซอร์คนต่อไป นัดคนต่อไป ทำจนกว่าคุณจะขีดเขียนชีวิตคุณได้ ทำเพื่อคนที่เรารัก ทำเพื่อคนที่รักเรา ไม่มีความจนหรอกค่ะ ไม่มีความล้มเหลวหรอกค่ะ ถ้าคุณสู้มากพอ ทำมากพอ ถ้าธุรกิจนี้มันคุ้ม ทำไมคุณจะไม่ทำมันสุดชีวิตล่ะคะ คุณคือฮีโร่ของครอบครัว คุณคือฮีโร่ของพ่อแม่ คุณคือฮีโร่ของลูกคุณ ทำธุรกิจนี้เพื่อคนที่คุณรัก และรักคุณ ก้าวต่อไป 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 แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ
นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหนูเล็กด้วยครับ
เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร
เรียกว่า